สวัสดีแฟนๆนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะพาแฟนๆไปติดตามผู้ที่ทำคะแนนสูงสุดนะครับใน 4 ปีย้อนหลังของ VNL ซึ่งก็มีทั้งเฮอร์บอตและก็สมาเซกนะครับ2คนนี้เป็นอย่างไรทำคะแนนได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับสำหรับ VNL ปี 2018 และ 2019 นะครับก็เป็นของทางสมาเซกนะครับที่ทำคะแนนสูงสุดโดยในปี 2018 นะครับตบไปได้ 306 คะแนน บล็อกอีก 42 คะแนน แล้วก็เสิร์ฟอีก 13 คะแนนนะครับ รวมเป็น 361 คะแนน ส่วนในปี 2019 นะครับสมาเซกก็ยังเป็นผู้ที่ทำคะแนนสูงสุด ซึ่งได้ทั้งหมด ตบเป็น 376 บล็อก 34 แต้ม แล้วก็เสิร์ฟ 11 แต้ม รวมเป็น 421 คะแนนเลยนะครับสำหรับ VNL 2022 นะครับสมาเซกไม่มีชื่อในรายการรวมถึงรายชื่อที่ติดในชิงแชมป์โลกด้วยนะครับ ก็ไม่มีชื่อของทางสมาเซกก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าโปแลนด์จะสามารถเข้าสู่รอบ 2 ของชิงแชมป์โลกได้หรือไม่นะครับรายการ VNL นะครับก็หยุดไปปี 2020 ก่อนที่จะมาเริ่มต้นใหม่ในปี 2021 นะครับซึ่งตรงนี้ก็ผู้ที่ทำคะแนนสูงสุดนะครับเป็นเฮอร์บอตนะครับในปี 2021 โดยตบไปทั้งหมด 314 คะแนน บล็อก 12 คะแนน รวมถึงเสิร์ฟ 11 คะแนน คะแนนทั้งหมดเป็น 337 คะแนนนะครับและก็ยังฟอร์มแรงต่อเนื่องนะครับปี 2022 ล่าสุดนี้นะครับทางเฮอร์บอตก็ทำคะแนนการตบไปถึง 282 คะแนน บล็อกไป 15 คะแนน แล้วก็เสิร์ฟไปอีก 9 คะแนน รวมเป็น 306 คะแนน ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่ฟอร์มดีมากใน 2 ปีล่าสุดนี้นะครับรวมถึงการไปแข่งใน Challenger Club นะครับ เนื่องจากว่าเบลเยียมเป็นทีมท้าทาย และก็คะแนนต่ำสุดในทีมท้าทายจึงตกชั้นนะครับ ไปแข่งในรายการ Challenger Club ซึ่งตอนนี้ก็เข้าสู่รอบ 4 ทีมสุดท้าย ก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าเธอจะกลับมาสู่ VNL 2023 ได้หรือไม่นะครับ ก็ต้องติดตามกันสำหรับ VNL ปี 2022 นี่นะครับ ถือว่าสาวไทยของเราทำผลงานได้ดีนะครับ สามารถที่จะติดท็อปในหลายๆตำแหน่งนะครับ ซึ่งนี่ก็การันตีได้ว่าสาวไทยของเรากำลังก้าวไปข้างหน้านะครับ และก็เชื่อว่าในอนาคตนะครับ สาวไทยของเราก็จะเป็นผู้เล่นที่อยู่แนวหน้าของระดับโลกนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่รอลุ้นแล้วก็ให้กำลังใจนักกีฬาต่อไปสำหรับสถิติ 4 ปีย้อนหลังนี้ก็จะเห็นว่าท็อปฟอร์มจริงๆนะครับสำหรับโปแลนด์และก็ทางเบลเยียมสำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะครับ สวัสดีครับ